ใช่ดีที่โบสถ์สวย หรือร่ำรวยด้วยทรัพย์นับอสงไขย วัดนั้นดีเหล่าพระสงฆ์ทรงธรรมทรงวินัย ถือหลักชัยอรหันต์เป็นสันดาน วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดช่วยดัดนิสัย บ้านและวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง ตากับตีน ตีนกับตาอยู่กันมาแสนผาสุก จะนั่งลุกยืนเดินเพลินนักหนา มาวันหนึ่งตีนทะลึ่งเอ่ยปรัชญา ว่าตีนนี้หนามีคุณเสียจริงๆ ตีนช่วยพาตาเที่ยวชมที่ต่างๆ ตาจึงได้ชมเมืองและช้อปปิ้ง เพราะฉะนั้นเจ้าดวงตาอย่าประวิง ว่าตีนนี้หนาเป็นสิ่งควรบูชา ตาได้ฟังตีนคุยโม้ก็หมั่นไส้ จึงร้องบอกออกไปด้วยโทสา ตีนนี้หนาเดินไปได้ก็เพราะตา ดูมรรคาเศษแก้วหนามไม่ตำตีน เหตุฉะนั้นตาจึงมีส่วนดีกว่า สรุปแล้วตีนไปได้ก็เพราะตา ตีนได้ฟังก็เคียดแค้นแขนจะโกรธ จึงพิโรธกระโดดไปที่หน้าผา เพราะอวดดีคุยเก่งเบ่งกว่าตา ดวงชีวาจะดับไปไม่รู้เลย ตาเห็นตีนทำเก่งเร่งกระโดด ก็พิโรธระงับหลับตาเสย ตีนพาตาถลาล่มทั้งก้มเงย ตกผาเลยตายห่าทั้งตาตีน